เล่าๆกันมาครับ ว่าแช่น้ำแข็งไปเซลล์ไม่ตายจะต่อติดอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
อืม
อืม โอ้โห นี่ฮะวิทยาการทีนี้โอ้โหดูภาพสิ ต่อติดอ่ะ
ใช่
แล้วเริ่มรู้สึกแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือตัวผมอย่างมากที่สุดก็คือนิ้วห้อยล่องแร่ง ตอนเครื่องตัดหญ้า ตอนนั้นเนี่ยนะฮะว่าเสียวแล้วโอ้โหเห็นอันนี้
ทั้งมือเลย
อ่ะ ชื่นชมจริงๆทุกกระบวนการเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปิดท้ายช่วงนี้ครับทุกผู้ชมฮะควันหลงโอลิมปิกยังไม่จบนะฮะอย่าลืมนะฮะว่าแก้วพงประยูรนอกจากจะมีแม่มะลิกับคุณพ่ออยู่ที่กำแพงเพชรใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อีกด้านหนึ่งนะฮะแก้วพักอยู่ที่อยุธยานะ อยู่กับบ้านของพ่อตาแม่ยายเพราะอยู่กับน้องไก่ แล้วก็คงจะทราบกันดีว่าลูกสาวที่น่ารัก
น้องแก้มใส
แล้วก็กำลังอยู่ในท้องของน้องไก่ นะฮะ
ยังไม่รู้ชื่ออะไร <laughs>
อ่าอ่า ภาพที่ผู้ชมเห็นเนี่ยคือลิเกแก้บนที่พ่อตาแม่ยายของแก้ว จัดขึ้นโดยปิดถนนหน้าบ้านแล้วว่าจ้างลิเกคณะพรเทพพรทวีจากสิงห์บุรี ว่ากันว่าเป็นลิเอาแม่มะลิมาด้วยนั่นน่ะ
มาด้วย
ไม่ยอมพลาดเลยนั่นน่ะ
แม่มะลิมาด้วยค่ะคือก่อนที่จะเปิดฉากการแสดงโฆษกก็ขึ้นประกาศเสียงดังเชิญแม่มะลิกับคุณพ่อของคุณแก้วขึ้นเวทีด้วยนะคะรวมไปถึงพ่อตาแม่ใหญ่ของคุณแก้วขึ้นเวทีด้วย
นี่เป็นงานวัดย่อมๆเลยล่ะ
ใช่คือคึกคักมากเลยนะคะบริเวณตรงนั้นเนี่ยอย่างหน้าบ้านร้านสมหมายค้าไม้นี่ปิดไปเลยแล้วก็ชาวบ้านมาร่วมงานกันเยอะเลย
คุณ อันนี้ อันนี้โลไม้ของพ่อตาแม่ยายของแก้วเขาเนี่ยสมหมายคงศรีแล้วก็บรรทมคงศรีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่หน้าร้านสมหมายค้าไม้นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าปิดไปเลยเพราะว่าฉลองกันค่ะก็เป็นการแก้บนที่เคยบนบานเอาไว้กับหลวงพ่อ
ก็คือพ่อแม่ของน้องไก่อ่ะ
ไม่ยอมพูด
พรหมวัดช่องแคที่ตาคลีนครสวรรค์นะคะ
นี่พ่อตา
บอกว่า
นี่พ่อตามอบให้ใช่ไหม
นี่มอบสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทพร้อมกับเหรียญของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอย่างที่บอกมอบให้กับคุณแก้วด้วยคือแก้บนคุณพ่อตาเนี่ยไปบนเอาไว้ว่าถ้าคุณแก้วได้เหรียญกลับมาจากการชกโอลิมปิกเนี่ยจะจ้างลิเกมาแก้บน
ขอให้คุณเจท่าน ท่านรองอเนก และขอปรบมือให้กับครอบครัวของร้อยตรีแก้วพงประยุทธ์อีกสักครั้งหนึ่งครับผม
เหมือนกับเป็นลูกหลานของคนอยุธยาคนหนึ่งครับ แล้วก็ที่สำคัญก็อยาก
ท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะ แก้วเนี่ยราศีจับผ่องขึ้นเยอะ แล้วดูคนสิฮะ
กลัวว่า
คนเยอะมาก
ลุ้นไปลุ้นมาฟันปลอมเบี่ยงเอาไปโดนทีวีแตก
อ้าวแม่มะลิ โอ้โหจัดเต็ม
อืม ตอนเช้าก่อนที่จะมีงานลิเกเนี่ยนะคะคุณแก้วก็ไปแก้บนเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิแล้วก็เจดีย์เจ้าชายกลางทุ่งด้วย
อ่า
ศักดิ์ศรีไม่สู้มึงเนี่ย มาสานสัมพันธ์ระหว่างบ้านมึงกับกูทำให้กูเกิดสงสัยวันนี้มา
เห็นแล้วก็อยากดูลิเก
ไม่ได้ดูนาน
เอาละตัวเอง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 เราพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งช่วงหน้าความเข้มข้นมากขึ้นนะฮะสายขึ้นมาหน่อยละ เรื่องความรักนี่ทำไมมันถึงขนาดนี้ เหตุหนึ่ง นักศึกษารามคำแหงบุกไปยิง นักศึกษาราชภัฏสวนดุสิต
ค่ะ
เป็นนักศึกษาชายด้วยกัน อันเนื่องมาจากเรื่องความรัก นะ เสียชีวิตแล้วตัวเองยิงตัวตายตาม อีกเหตุการณ์หนึ่ง จบละ ทำงานทำการละ ฝ่ายหญิงไปมีแฟนใหม่ บุกเข้าไปในห้องนอนของฝ่ายหญิงเอาน้ำมันราดจุดไฟเผา เดี๋ยวกลับมาฮะ เรื่องเล่าเช้านี้ หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับมีคำถามให้ตอบทางโทรศัพท์นะฮะเป็นเสื้อยืดแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ ดอท คอม สีดำทองห้าท่านนะฮะ
ค่ะ
คำถามอยู่หน้าจอนั่นแหละ พันไหนนะฮะที่ชาวบ้านเขาเรียก
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แมงกะพรุนถ้วย อันนั้นหลากสี
ค่ะ
นะฮะ อ่ะว่ากันไปนะครับที่จังหวัดระนอง มาดูเหตุการณ์สะเทือนขวัญและต้องใช้คำว่าสะเทือนใจด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะนักศึกษาของรามคำแหง ไปก่อเหตุจ่อยิงเพื่อนต่างสถาบันก็คือนักศึกษาราชภัฏสวนดุสิต ถึงในสถาบันราชภัฏสวนดุสิตเลยนะฮะ แล้วตัวเองก็ยิงตัวตายตาม ประมาณบ่ายๆเมื่อวานนี้ตำรวจสามเสนรับแจ้งเหตุยิงกันเสียชีวิตในอาคารเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ผู้บัญชาการนครบาลก็ไปดูที่เกิดเหตุเองด้วยเนี่ยนะฮะพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง บริเวณทางเดินเข้าห้องเรียนคณะวิทยาศาสตร์ชั้นหกอาคารสิบเอ็ดพบนายไพศาลหรือเบนซ์ศรีคชา เป็นศพแล้วนะฮะ อายุยี่สิบปีนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นปีสาม เบนซ์หรือไพศาลเนี่ยถูกยิงเข้าที่ศีรษะสองนัด ในสภาพที่ยังสวมชุดนักศึกษาเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงดำนอนจมกองเลือดอยู่ ใกล้กันเนี่ยพบศพนายพงษ์พวัฒน์ชัยชีพหรือนายอาร์มอายุยี่สิบเอ็ดปี เป็นนักศึกษารามคำแหงชั้นปีสอง ศพมีร่องรอยถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด เสียชีวิตจมกองเลือด โดยแต่งชุดนักศึกษาเสื้อยืดขาวกางเกงดำเช่นเดียวกัน ลักษณะของศพเนี่ยนะฮะของนายอาร์มหรือพงษ์พวัฒน์เนี่ย เหมือนกับยิงตัวตายแล้วพยายามที่จะให้ร่างของตัวเองเนี่ยสัมผัสอยู่บนร่างของผู้ที่ตัวเองยิงไปก่อนหน้าก็คือนายเบนซ์ โดยที่ นายพงษ์พวัฒน์หรือนายอาร์มเนี่ยก็ทับปืนลูกโม่ซึ่งตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานอยู่ด้วยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ เพื่อนของ เบนซ์ คนหนึ่งเนี่ยนะฮะเพื่อนของนายไพศาลชื่อนายกิติพงศ์ปั้นไล บอกกับตำรวจว่าทราบจากเพื่อนๆว่าทั้งคู่เคยคบกันสักระยะหนึ่ง ก็เป็นชายกับชายนี่แหละ ต่อมาเนี่ยไพศาลหรือว่าเบนซ์ของราชภัฏดุสิตเนี่ยขอเลิก เพราะอีกฝ่ายหนึ่งมีพฤติกรรมรุนแรง ออกแนวเหมือนจิตจิตอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะฮะ กิติพงศ์บอกก่อนเกิดเหตุพวกตนกับเพื่อนกำลังเรียนวิชาการจัดการโครงการที่ชั้นหกของอาคาร ระหว่างนั้นพงษ์พวัฒน์หรืออาร์มเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยและก็มาถามหานายไพศาลหรือเบนซ์ ก่อนที่ทั้งสองจะพูดคุยกันบริเวณจุดเกิดเหตุ เพื่อนๆกำลังลงจากตึกเหลือแค่ไม่กี่คนกำลังรอลิฟต์ จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด วิ่งไปดูพบว่าทั้งสองคนเสียชีวิตแล้ว โดยที่อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ ทุกคนก็ตระหนกตกใจนักเรียนนักศึกษาในสถาบันก็แตกตื่นละ ตำรวจ ของอ่าไม่ใช่ตำรวจนะฮะในเวลาต่อมาเนี่ยพ่อของผู้ตายที่เป็นนักศึกษาราชภัฏสวนดุสิตคือพ่อของคุณเบนซ์เนี่ยนะฮะ ว่าที่ร้อยตรีไพบูลย์ศรีกาชาเป็นพนักงานขับรถของ อ่าประจำศาลจังหวัดตลิ่งชัน มาดูศพ แน่นอนฮะต้องแสดงความเสียใจกับคุณพ่อจริงๆก็นั่งร่ำไห้ด้วยความเสียใจแล้วก็บอกนะฮะ ว่าเบนซ์ไม่รักพ่อแล้วเหรอทำไมไม่คุยกันดีๆทำไมต้องรุนแรงกันถึงขนาดนี้ จากนั้นคุณพ่อของน้องเบนซ์ก็บอกนะฮะว่าลูกชายเคยคบกับนายอาร์มแต่คบหาแล้วรู้สึกว่านายอาร์มเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียว ชอบใช้ความรุนแรง ลูกชายเนี่ยเคยถูกต่อยปากด้วย นะฮะก็เลยเลิกคบ แต่นายอาร์มปรากฏว่ายังตามรังควานโทรศัพท์มาก่อกวน ไม่นานมานี้ยังใช้สีไปสาดใส่ที่บ้านแล้วก็เขียนข้อความด่าพ่อกับลูกชายด้วย เคยไปแจ้งความที่โรงพักหลักสองก่อนที่จะมาเกิดเหตุในครั้งนี้ คุณพ่อของน้องเบนซ์เหยื่อที่ถูกยิงเนี่ยนะฮะก่อนที่คู่กรณีจะยิงตัวตายตามเนี่ย ยังบอกด้วยนะฮะว่าปกติลูกชายตนไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนก็เด็กนิสัยร่าเริง เรื่องแฟนหนุ่มของลูกชายนั้นตัวเองความจริงไม่ค่อยรู้รายละเอียดมาก่อนเพราะลูกไม่ค่อยเล่าให้ฟัง แต่เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย นายอาร์มเนี่ยมักจะมาละลานถึงบ้านเลย
อืม
นะฮะ
โทรไปหาคุณพ่อที่ที่ทำงานด้วย
โทรไปหาที่ทำงานด้วยที่พ่อด้วยโทรไปหาทุกคนในครอบครัว บางครั้งก็มาหาที่บ้านตะโกนเสียงดังเอาสีมาสาดประตูหน้าบ้านแม้กระทั่งปีนเข้ามาในบ้านก็มี นี่ฮะ ขณะที่เพื่อนหญิงคนหนึ่งของผู้ตาย เพื่อนหญิงของน้องเบนซ์เนี่ยนะฮะ เมื่อวานนี้เป็นนักศึกษาปีสามคณะวิทยาศาสตร์บอกนะฮะว่า เบนซ์เนี่ยคบหากับนายอาร์ม จากรามคำแหงประมาณหนึ่งปีแล้วก็เลิกรากัน แต่เมื่อสักหนึ่งถึงสองเดือนที่ผ่านมา นายอาร์มซึ่งต้องเรียกว่าเป็นแฟนเก่าเนี่ยก็มาตามระรานปีนเข้าไปถึงในบ้าน
ค่ะ
หนักสุดเนี่ยก็อย่างที่บอกนะเอาสีไปสาดประตู โดยที่แฟนเก่าของเบนซ์ก็คือนายอาร์มเนี่ย ตามระรานแม้กระทั่ง เอารูปไม่ดีขึ้นทาง เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม เบนซ์เนี่ยพยายามจะหลบหนีมาโดยตลอด เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุเนี่ยเบนซ์กับพวกตนก็ขึ้นเรียนตามปกติ อาร์มซึ่งใส่ชุดนักศึกษากางเกง เข้ามาในห้องเรียนทั้งสองคนก็มีปากมีเสียงกันในห้องเรียน
แล้วก็อาจารย์เลยเชิญให้ออกไปคุยกันนอกห้องเรียนนะคะทีนี้ตามที่เพื่อนของน้องเบนให้การเนี่ยก็คือน้องเบนพยายามจะบอกอาจารย์แล้วว่าอาร์มเนี่ยมีปืนแต่ก็ไม่มีใครเห็นค่ะน้องเบนก็ที่สุดแล้วออกไปคุยกันนอกห้องบริเวณทางเดินหน้าห้องเรียนนะคะเวลาผ่านไปเพื่อนในห้องก็สอบกันตามปกติเบนซ์ไม่ได้กลับเข้ามาจนเมื่อสอบเสร็จนักศึกษาทยอยออกจากห้องเรียนอาร์มกับเบนซ์ก็เลี่ยงกันไปยืนคุยกันอยู่หน้าห้องน้ำช่วงที่อยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยค่ะน้องบอกว่าเออก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันเหมือนกับมีการฉุดกระชากกันเล็กน้อยแล้วก็มีเพื่อนก็คือตัวน้องเองนี่แหละแล้วก็คนอื่นๆด้วยตะโกนออกไปว่าอย่าทำอะไรเบนซ์นะ
แล้วก็ไม่กล้ามอง
จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังสามนัดแล้วก็อีกทีทั้งคู่จมกองเลือดเสียชีวิตแล้วนะคะ
นี่ฮะ โอ้โหสูญเสียทรัพยากรด้วยนะฮะกว่าจะเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาโดยเฉพาะครอบครัวต้องเสียใจถึงที่สุดจริงๆ อ๋อท่านผู้ชมฮะ อันนี้ระหว่างชายกับชาย
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ท้องที่จระเข้น้อยกรุงเทพมหานครนี่แหละ แปดโมงเช้าเมื่อวานนี้ตำรวจจระเข้น้อยรับแจ้งเหตุคนร้ายบุกเข้าไปใช้น้ำมันเผาหญิงสาวได้รับบาดเจ็บสาหัส ภายในห้องพัก หนึ่งสองสามหนึ่งทับสามสี่ ชั้นสี่อาคารสามสิบแฟลตเอื้ออาทรลาดกระบัง ไปตรวจสอบนะฮะ ในห้องเนี่ยกำแพงยังมีคราบเขม่าอยู่เลย จากการเผาไหม้ ขณะที่มีขวดสุรา ภายในมีน้ำมันก๊าซหลงเหลืออยู่ในห้องน้ำพบเสื้อยืดแขนสั้นถูกเผาไหม้กองอยู่ ผู้บาดเจ็บสาหัสก็คือนางสาวธัญรัตน์นะฮะ บอกแค่นี้พอเป็นคนอุบล เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ญาติต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์แปดอาการสาหัสเพราะว่าร่างกายถูกไฟไหม้ไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลจุฬารัตน์แปดต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้า ส่วนคนร้ายทราบชื่อคือนายเอกพลอุดมมาลาอายุสิบเก้าปี เป็นแฟนเก่าซึ่งอายุน้อยกว่า นะ เป็นคนร้อยเอ็ด ทำงานอยู่ที่เดียวกัน อาศัยอยู่ในอาคารระแวกเดียวกัน สอบสวนจากเพื่อนร่วมงานทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งเรียนจบม หก มาและเข้ามาทำงานอยู่ในที่เดียวกันประมาณสักหนึ่งปี แล้วก็พักอยู่ที่แฟลตเอื้ออาทรแต่คนละอาคาร ระยะหลังเนี่ยธัญรัตน์ไปคบหากับนายแอมซึ่งเป็นเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน ทำให้เอกพลแฟนเก่าเนี่ยไม่พอใจ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาธัญรัตน์ฝ่ายผู้เคราะห์ร้ายเนี่ย พานายแอมมากินข้าวใกล้กับที่พักซึ่งก็เป็นปกติ ปรากฏว่าเอกพลเห็นเข้าก็เข้ามาเคลียร์ปัญหาหัวใจ แล้วก็ประมาณว่าให้น้องผู้หญิงเขาเลือกว่าเธอจะเลือกคบกับใคร น้องเขาเลือกจะคบกับนายแอมทำให้เอกพลเนี่ยไม่พอใจ ข่มขู่ว่าเดี๋ยวเช้าเจอกัน น้องผู้หญิงเขาก็พอรู้ตัวเนี่ยนะฮะก็ตัดสินใจไปนอนบ้านเพื่อนไม่นอนอยู่ที่ห้องพักตามปกติ
ค่ะ
แต่ช่วงตีห้าต้องกลับเข้าห้องเพื่อแต่งตัวไปทำงาน ปรากฏว่าเอกพลมาดักรออยู่หน้าห้องนะฮะ ทั้งดึงตัวจิกผมน้องผู้หญิงเข้าไปในห้องแล้วใช้น้ำมันราดจุดไฟเผาแล้วก็หนีไป ขณะที่น้องเนี่ยพยายามจะช่วยตัวเองด้วยการวิ่งเข้าห้องน้ำถอดเสื้อที่ถูกไฟไหม้ แล้วใช้น้ำราดตัว จากนั้นก็ยังมีสติที่จะโทรศัพท์เรียกญาติกับเพื่อนให้ช่วยพาส่งโรงพยาบาล อาการล่าสุด สาหัสฮะน้องใบ
ยังสาหัสอยู่ค่ะต้องรอดูอาการประมาณสักสามวันนะคะผิวหนังส่วนใหญ่ของน้องเนี่ยก็คือไม่เกรียมส่วนนายเอกพลตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
ฟังเสียงไหมฟังเสียงตำรวจเจ้าของคดีจระเข้น้อยนะฮะ
แล้วก็ ผู้หญิงก็จะมีแฟนใหม่ มีมีคนใหม่เมื่อคืนก็นัดเคลียร์ปัญหากัน ตอนกลางคืน เคลียร์ปัญหากันเสร็จก็เคลียร์กันตกลงกันไม่ได้ฝ่ายไอ้คนร้ายนี่ก็ไม่ยอมไม่ยอมจะเลิก แล้วบอกเดี๋ยวเช้าเจอกันเช้าก็ผู้หญิงก็นอนอยู่ห้องหนึ่งคือสองคนเนี่ย พักอยู่คนละห้องผู้หญิงก็พักห้องหนึ่งผู้ชายก็พักห้องหนึ่งผู้ชายก็มาถึงก็ไขกุญแจเข้าไป ก็ขวดน้ำมันขวดหนึ่งราดราดแล้วก็จุดไฟ
ลาดตอนผู้หญิง
นอนอยู่
นอนอยู่
ก็โดน บาดเจ็บ บนหมดอะรอบบนนี้หมดแล้วก็หัวไหล่แล้วก็สะโพก
พอลาดเสร็จ เอกพลก็
หนีเลยหนีเลย
ไม่ไม่ช่วยเหลือเลย
ไม่ช่วยเหลือเลยหนีเลยและไอ้น้องคนนี้ก็